Hai mươi ngàn cả xôi cả thức ăn.
อ๋อไฮเหรอ
Tìm
เอาถ้วยเดียวเนาะเอาหมดหมด
กินกับหยัง
ก็
โอ้หมูยอเหรอ
เออเป็นเป็นข้าวหน้าหมูยอ
โอ้เป็น
นี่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 กินเนี้ยกินเนี้ย อ่
À, ăn đây ăn.
ข้าวเหนียว
า นี่ได้เนอะบอลาวได้บอ
เนาะ
เสียงเสียงลาวได้ปะ เสียงลาวอ่ะ
Tiếng uh, tiếng Việt Nam.
เสียงเวียดนามเอ้า
Tiếng Việt Nam.
เออเขาว่าอะไรนะ
เออ
คืออะไร
โอ้ไฮเมืองยินอ้าวมาชิมเอาไฮเมืองยิน
เออประเทศเขาอัธยาศัย
Đây, ngồi ăn đây.
อ่านั่งชิมนั่งชิม
เมื่อกี้มีน้องๆ
อืมข้าวเหนียวกับไข่
เอาเร็ว
ทักทายแล้วก็บ๊ายบายด้วย
อ่าเดี๋ยวเรามากินไฮเมืองยินเดี๋ยวมาดูด้วย
สังเกตเบิ่งเด้อประเทศเขาแล้ว
เดี๋ยวมาดู
อันนี้งอนนะ
มีเก้าอี้น้อยๆ
Ngon lắm.
งอนล้ำนะชัวร์นะ
Ngon lắm.
เอามาชิมชิม
Xôi Việt Nam ngon lắm.
โอ
อ๋อแล้วนี่ใส่อะไรเนี่ย
้ งอนลำ
อันเนี้ย อันเนี้ย
Ờ, ăn đi, ăn đi. Bỏ vào, bỏ thêm.
งอนลำนี่คืออร่อยเหรอ
อ๋อ เออ
มันจะเป็นเป็นถั่วถั่วถั่ว
เออ
ถั่วมัน
เอาชิมชิม
ถ่ายให้
ชิมให้ดูหน่อย
เอาก็ชิมดิ
อ่ะทำไมมันมีหมูยอ
อุ้ยเอาเอาไม่เอาไม่เอา
Anh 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 đi quay TikTok rồi hay là
เอ
TikTok
อ
à
TikTok คืออย่าง
TikTok เหรอ
không phải không phải TikTok,
อ๋อ
không phải TikTok, no TikTok.
เออ
À, YouTube.
<laughs> YouTube เออ
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก ยู ทูบ เฟซบุ๊ก
Facebook YouTube ตอนนี้น้องๆก็
กดให้หน่อยได้ไหม
อ่ะโอเค
เออ
เออ อ่ากดกดกดเอามามามาถือให้ถือให้
อ่าเดี๋ยว
xin chào xin chào
Xin chào.
อ่าสวัสดี
À, người Thái.
เอ
ไทย
อ
กินอ่ะ
กินข้าว
ปาโลกินข้าว
เออ
กินข้าว
กินข้าวกินฮีกินขี้
ฮะ
เฮ้ย
อะไร
ไม่เอา
อันเนี้ย
อ่าโอเค
โอเค
เอาเพจเพจเพจเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กกดเฟซบุ๊กช่องเราดิ
กินนี่ กินนี่ตุมกินนี่ตุมารำ
อ่าเอาเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กกดเพจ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 
เออเฟซบุ๊ก เฟซ บุ๊ก
Tao bị tin Thái mà cái đợt cái đợt tao đi cái tao đợt tao đi cái ở bọn Thái đen mà.
อ่าไทยแลนด์ไทยแลนด์มา
Thái đen, Thái đỏ, Thái vàng.
ฮึ
ก็ว่าอะไร
อะไรไทยแลนด์อะไรอ่ะ
อ่า
กินนี่ตุมารำ
แปลว่าหยัง
อ่ะ
แปลว่าหยัง บอรู้คือกัน
เนี่ย
บอก
อ๋อคือเขาไม่เข้าใจฟังรู้เรื่องแต่ไม่เข้าใจ
คือตอนแรกเขานึกว่าเป็นยูทูบเบอร์คนเวียดนาม
กดเพจให้ยัง
โอเค
อ๋อ
โอเค
เออ
อ๋อโอ้มิตรภาพมิตรภาพ
เออซิงคโปร์นั่นนะเออ
อ่าเอ้ยเอ้ยบ่มีมือ
เวียดนาม number one.
โอ
เออฟุตบอล number one
้
เวียดนาม number one.
เยี่ยมเยี่ยม very good
Thái number two.
อ่า ให้ไทยอันดับสอง
เป็นไง บอกแล้วบอกว่าถ้ามาเวียดนามให้ว่าเป็นคนลาวนะถ้าเป็นคนไทยเขาจะเขาจะน่าจะพลิกไปนิดนึง
อ่า อ๋อ
สังเกตไหม คือ คือเรื่องฟุตบอล
อ๋อ
อ๋อ เรื่องฟุตบอล
อ่าชิมชิมชิมอ่ะมา
อ่ะ
ลองชิมดู
อ่ะอ่ะอ่ะ
ข้าวเหนียวนี่สองหมื่น
อ่ะ
ก็คือสามสิบบาทอ่ามามาลำมาลำ
อ๋อ เอาเอากล้องมานี่พี่ชิมเลย
อ่ะมามามาลองชิม
อ่ะพี่ชิมให้ดูหน่อย
มานี่เป็นข้าวเหนียว
ว่าเป็นยังไง
ซอย
Rồi.
ซอย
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 จึง
Giò.
ยออันนี้ยอเหมือนบ้านเราเลยนะ
ถึงยอ
หมูยอ
ยอก็คือหมูยอ
หมูยออ่ะลองชิม
ซอยก็คือข้าวเนาะอันนี้จึง
ซอยคือข้าวเหนียว
อ่า
อันนี้จึง
จึง
จึงคือไข่เนาะ
จึงกา
Vịt.
จึงหวีด
อ่ะ
จริงดิ
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ใช่เอาลองชิมไหม
เอาเลยเดี๋ยวผมผม
เฮ้ยแต่ข้าวเหนียวอุ่นๆอยู่นะ
ผมอยาก
ก็อุ่นดีดูความปิดมิดชิด
เออเป็นข้าวหน้าหมูยอเนี่ยแล้วก็เป็นหน้าไข่
อืม
สามสิบบาท
สามสิบบาท สามสิบบาทไทย
อืมแต่หมูยออร่อย เยี่ยม รถเมล์ไปจากเมือง
เสียงรถรถแต่เขาไปเนี่ยพวกรถโดยสารประจำทางอ่ะ
ใช่เอาไม่ไม่ชิมด้วยกันนะ
เอาเลย
อ่าพี่ก่อนนะเดี๋ยวจะดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อืม
เดี๋ยวถ้าเราถามเรื่องรสชาติหมูยอก่อน
อันนี้มันเหมือนไข่ตุ๋นแม่เราอ่ะ
เอาเหมือนไข่
ไข่ตุ๋น
เพราะใส่ใส่ผักใส่อะไรเงี้ย
ตุ๋น อ๋อ
แต่เขาแบบ เหมือนเหมือนเจียวแต่แบบว่า ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะ
อืมน้ำมันน้อย
ให้มันฟูๆแต่ก็ได้อยู่เนาะได้อยู่
อืม
ๆหมูยอล่ะ
หืม
หมูยอเป็นไงบ้าง
รสชาติ
หมูยอนี่
รสชาติ
เหมือนบ้านฮาวอ
ก็คือเขาเข้า number one อยู่แล้ว
เขาขึ้นชื่อเลยใช่ไหม
เอาลองชิมไหม
อืม
เอาลองลองป้อนเอา อืมแล้วก็ข้าวมา
Ăn thử, ăn thử Việt Nam,
อื ม
ăn thử giò Việt Nam.
อืม
อืม
Ngon.
หมูยอหมูยอ
Ok.
ยอ งอนงอน
Ngon ngon.
มันไม่ว่าอร่อยเหรอ
อร่อยอร่อย เนาะอร่อยไหมเอาข้าวเหนียวไหม
แซ่บ
ได้ไหมอ่ะคนละคำคนละคำ
Thử xôi đi, thử xôi.
<laughs> โอ้โห
<laughs> โอ้โหได้ป้อนข้าวเหนียวด้วยกู
มามามาผมผมจับอินดิ
Xôi Việt Nam ngon lắm.
ว่าล้ำ
อืม
อันนี้แบบล้ำ
Gái Việt Nam cũng rất là xinh.
<laughs> ฮะ
โอ้ได้ได้กินข้าวเหนียวแล้วสดชื่นอ่ะ
คือเมืองนี้เหมือนเหมือนได้เห็นเขาถ่ายรูปถ่ายกล้องเขารู้สึกเขามีความสุขไงไม่รู้เนาะ
เออ
ขนาดเด็กเมื่อกี้มาพอพูดเรื่องฟุตบอลเลยหน้าเปลี่ยนสีเลย
เอ
<laughs> ผมรู้ว่าเป็นคนไทย
อ
<laughs> อะไรกินขี้กินอะไร
ภาษาเขาอาจจะแบบแปลแปลเป็นอย่างอื่นไง
อืมภาษาแปลเป็นอย่างอื่น
อืม
แค่ว่ากินกินกี้กินเยี่ยวบ้านเรามันไม่สุภาพแต่ว่าภาษาเขามันอาจจะแปลเป็นอย่างอื่น
อืม อืมอ่ะอันนี้คือทางที่ดี
อืม
อร่อยอร่อย ลองไข่ไหม
ไม่ไม่เป็นไร
พอแล้วเนาะ
อุ้ยทำไมข้าวเขา
อืม
มีถั่วด้วยน่ะ
Thôi đây.
เนาะมีถั่วด้วยเหรอ
ใช่
ถั่วถั่วถั่ว
นี่
เออ
เม็ดถั่วถั่วลิสง
มีถั่ว เอาไหมลองไงไหม
ไม่ไม่
ไม่เป็นไรเอาเลย
แค่แปลกใจว่า
เขามีเขามีเขามีข้าวเหนียวใส่ถั่วเนี่ย
เออข้าวเหนียวใส่ถั่ว
อืม ร้อนมีมีน้ำจิ้มมีอันนี้ด้วย
หมูหยองหมูหยอง
หมูหยอง อืม มีคนมาขายของ
เราได้ FC เวียดนามไปแล้วหนึ่งคน
โอ้โห
เฮ้ยมีแมนแบบว่าเขาไปพุ่นเขากดเลิกติดตามเขาบอกว่า
เออเขารู้ว่าเป็นคนไทย
ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรก็ช่าง
โอเคไม่มีอะไรนะครับเรื่องเชื้อชาติเรื่องอะไรมันก็
อืม
ก็มีคนรักคนชอบธรรมดาเนาะ
อืม
ก็บางทีก็อาจจะนิดๆหน่อยๆแล้วสำหรับประเทศใครดูโซเชียลมากก็คิดมาก
อืม
ใครไม่ดูเลยก็ไม่รู้เรื่องนะเหมือนป้าคนเนี้ย
อืม
อาจจะไม่นะ แต่ก็ยังว่านะเรื่องเรื่องเกลียดชังตาม มันไม่พูดดีกว่าเรามาเที่ยวสนุกสนุกแต่ว่าเมืองนี้
เรามาเที่ยวเฉยๆ
friendly
อืม
อืมวันนี้น่ารัก
น่ารักน่ารัก
อืมเมืองนี้น่ารัก
ทักทาย
ตอนที่เรามาเมืองนี้โอเคนะ
อืม
อืม
อย่างน้องๆเมื่อกี้ก็ขับไปไกลแล้วยังวนกลับมาน่ะ
ไอ้เต้นสี่เต้นสี่ เต้นสี่
Tên á hả?
อ่า
Tên là Thành.
ลาแทงลาแทงเนี่ยตัวเจลาชัย
À,
อืม
อะไรเหรอ
เงยไทยแลนด์
đấy, đấy là bao nhiêu tuổi?
อ่ะมา
Bao nhiêu tuổi?
อ่า
năm mươi rồi.
อืม
Đây,
อืม
năm mươi lăm.
น้ำลำ
คือคืออาแปลหน่อย
แปะแปะแปะ
ห้าเขาก็ห้าสิบกว่าเหมือนกัน
อายุ
อายุ
อืม
อืม
เขาไม่แก่นะแบบดำ
อืม
Trẻ cháu.
อืมเราเลยขอบคุณครับ
ยังไม่แปดนะ
อืม
ยังไม่แปดนะ
ก็
เอาแค่ก็ถ่ายเหรอของเราเหรอ
เราก็
อือ
โอ้โหแสดงว่าแซ่บหลาย
เออมันเป็นบรรยากาศที่แบบ
อาหารหมดแต่ว่าข้าวข้าวไม่หมดคืออร่อย
มัน มันเริ่มสนุกตรงที่แบบมีคนมาทักทายเนี่ยแหละ
เออ
อืม
คือคือเขาเห็นกล้องเฮาเขาก็ดุ่มๆมาหาเลยนะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่า
เออ อ่า
เอ่อบ้านเลิศที่เฮาเดินผ่านนะ
อืม
เหมือนกับว่าเขา
อ่าอันนี้ก็
อัธยาศัยดีแล้วก็ดีใจที่แบบมี
อืม
จ่ายเงินแล้วนะ
คนมาถ่ายคลิปมา
อ่าแล้วแล้วไม่เช้าได้ติด
เผยแพร่บ้านเขานะ
สองหมื่นนะ
สองหมื่น อ่าครับไป
Thank you
ถ่ายคลิปแล้วนะ
เนี่ยสองหมื่น
คลิปนี้เป็นพยาน
นี่เป็นพยาน
คลิปนี้เป็นพยาน
ไป
ถ้าเราไปทางเลิศป่ะนี่
เริ่มทางเดิม
ตรงไป
ทางเก่ากลับทางเก่าเนาะ
ถึงน้ำเอิญบ๊ายบาย
อืมบ๊ายบาย
พูดได้แปดนาทีเลยเหรอ
โอ้โหก็
เอากับยางเขาก็เอาน้ำแคนได้กับน้ำป่ะเนี่ย
นั่นน่ะมันมันมีซิม
มาซิมซิมซิม
ซิม เนี่ยเวียนเวียนนาโฟนเอ๊ะ เวียนนาโฟนเนี่ย สี่จี
เวียนา
เวียดเทล
แล้ว
โอน
พี่ไม่ถามเขาเหรอว่าร้านใกล้ๆแถวนี้มันอยู่ตรงไหน
ก็นี่แหละร้านเนี่ยมีเลยเนี่ย
ร้านนี้บอกเอาถามเลย
อืม
ร้านนี้เหรอไม่ใช่เขาเขา
อืม
นี่เจ้าของร้านอยู่
ไม่ใช่ร้านตรงนี้เหรอแต่เขาปิดอะไรเป็นเนี่ย
เอ้า พี่ไม่ได้เอามือถือมาหรือว่าเครื่องเล็ก
ฮะ
เอ้าพี่ลืมเอามือถือมาบอก
โอเค
อ่ะโอเคพี่น้องรู้ละ
ก็ลืมมือถือหรือเปล่าไม่รู้นะ
เออลืมเอามือถือมา
อืม
ถ้าคลิปนี้ขอจบแค่นี้ขอบคุณที่ติดตามจ้า
โอเคงั้นไปก่อนก็ได้เราเล็งๆไว้ก่อนมันอยู่แถวไหน
เอออยู่เห็นแล้ว
อ่าโอเคครับ
ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะผมนะ ขอบคุณที่รับชมครับ